โอ้ โคตรแม่นเรานี่เทพจริงๆเลย ถ้ามันขนาดนี้ทีมชาติแน่ๆเลยเรา
ซีซ่าทำอะไรอ่ะ
โอ้ แม่ มากวนสมาธิหนูยิงไม่โดนเลยเนี่ย
อุ๊ย โทษที
ถ้าหนูยิงไม่โดนหนูโตขึ้นไปหนูเป็นทีมชาติหนูทำไงอะแม่
โอ้ ทีมชาติเลยเหรอ เกิน
เอาคนเราอะมันต้องมีเป้าหมายไงแล้วแม่เรียกหนูทำไมเนี่ย
เฮ้อเป้าหมาย ก็แม่อะมีอะไรจะมาบอกอะสิ ก็เลยเรียก
มีอะไรเหรอแม่
แม่จะมาบอกว่าเขามีกุ้งกรุบด้วยนะ
ฮะกุ้งกรุบคืออะไรอะแม่
ก็เหมือนหมึกกรุบไง แต่มันเป็นกุ้งกรุบ
อ๋อแล้วแม่จะมาบอกหนูเพื่อหนูกินก็กินไม่เป็น
เออเนาะ แล้วแม่จะมาบอกหนูทำไม เออไปแล้ว
เอ้าอะไรของแม่เนี่ย ดูดิเสียสมาธิหมดเลยแม่
เกือบจะชนแม่อยู่แล้วเนี่ย
โอ้โห ก็แม่มาขวางซะแบบนี้ ไม่ชนก็ดีแล้ว แล้วมาขวางทำไมเนี่ย
ก็แม่มีอะไรจะมาบอกก็ดิ
มีอะไรแม่ ให้ค่าขนมเพิ่มเหรอ เอามาดิ
ใช่ จะให้ค่าขนมเพิ่ม เฮ้ย ไม่ใช่
แหมคืออ่ะ สรุปมีอะไรจะมาบอกว่ามา
แม่เห็นเขามีกุ้งกรุบด้วยนะ
ฮะ กุ้งกรุบ ที่เหมือนหมึกกรุบอะนะ
ใช่ แม่ก็เลยมาบอก อยากลองปะ
โอ้โห แม่ไม่น่าถาม ของฟรีหนูฟาดเรียบนะครับ
อ่ะ ดี เดี๋ยวแม่ไปถามน้ำขิงก่อน ว่าจะกินเปล่า ถ้ากินอ่ะ เดี๋ยวแม่จะได้ไปซื้อ
ของฟรีไม่กินก็บ้าแล้วไม่น่าถาม
ว้าว
ใส่กรอกน้อง แฮปหน่อยดีกว่า
น้ำขิง
ขัดจังหวะจริงๆเลย
ฮะจะขโมยไส้กรอกของน้องกินอีกแล้ว
โหแม่คำสองคำไม่เป็นไรหรอก
ฮะกินคำสองคำเดี๋ยวกินไปก็หมดแล้วไส้กรอกมันมีอยู่สองไม้ก็รู้อยู่ว่าน้องไม่ชอบกินไส้กรอก
ไม่เป็นไรหรอกกินนิดนึง
เดี๋ยวหยุด ไม่ต้องกินหรอกไส้กรอกอ่ะกินกุ้งกรุบดีกว่า
ฮะกุ้งกรุบมีด้วยเหรอแม่มีแต่หมึกกรุบไม่ใช่เหรอ
มีกุ้งกรุบอ่ะแม่เพิ่งเห็นมากินเปล่า
แม่ไม่น่าถามของฟรีอ่ะหนูฟาดเรียบนะฮะ
พูดเหมือนชีต้าเลย
อ่ะแน่นอนก็แม่สอนมาเหมือนกันนี่
เหมือนหลอกว่าแม่ขี้เหนียวยังไงก็ไม่รู้
แม่ไม่ได้ขี้เหนียวแม่ขี้งก
แล้วจะกินไหม
ถ้าแม่ซื้อมาก็กินสิคะ
ถ้ากินอ่ะก็รอแป๊บเดี๋ยวแม่มา วางเลยไส้กรอกของน้องอ่ะเดี๋ยวแม่ไปซื้อกุ้งกรุบให้วาง
มากินก็ได้
นี่เหรอกุ้งกรุบ
อืมน่ากินแฮะ
นั่นดิ
เออแม่ก็ว่าน่ากินนะแม่เลยซื้อมาสองรสเลย
แม่ขอลองชิมเลยได้ไหม
เอาดิ
เป็นไงเฮียเจ๊อร่อยไหม
เออใช่อร่อยไหม
หนูว่าก็อร่อยนะแม่หนูชอบนะ
มันก็อร่อยนะ แต่เขาว่าเขาชอบหมึกกรุบมากกว่า
เฮ้ยเจ๊ว่ากุ้งกรุบน่าจะอร่อยกว่านะ
เขาว่า หมึกกรุบกินไปอ่ะ มันกรุบกว่านะแล้วก็ อร่อยกว่าด้วย
เอ้า เจ๊บอกกุ้งอร่อยกว่าเฮียบอกหมึกกรุบอร่อยกว่ายังไงเนี่ยแม่
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะไหนเอามาชิมหน่อยดิ
อืม
แม่ว่ามันก็อร่อยนะแต่ก็แล้วแต่คนชอบอะ บางคนชอบกุ้งกรุบบางคนชอบหมึกกรุบ
แต่หนูว่าหนูชอบกุ้งกรุบนะอร่อยดี
เขาว่าหมึกกรุบอะอร่อยกว่านะเจ๊
เฮ้ยเจ๊ว่ากุ้งกรุบอร่อยกว่า
หมึกกรุบเจ๊มันมาก่อนกุ้งกรุบอีก
ไม่เกี่ยวหรอกอะไรมาก่อนมาหลังอะเจ๊ว่ากุ้งกรุบอะอร่อยกว่า
เขาว่าหมึกกรุบอร่อยกว่า
กุ้งกรุบอร่อยกว่า
หมึกอร่อยกว่า
เจ๊บอกว่ากุ้ง
หมึก
กุ้ง
หมึก
กุ้ง
หมึก
กุ้ง
หมึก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 
กุ้ง กุ้งกุ้ง กุ้ง
โอ๊ยพอแล้ว หมึกกุ้งหมึกกุ้งหมึกกุ้งเอาสักคอน้องเคล็ดไปหมดแล้วเนี่ย
นั่นดิเอาสักคอแม่เคล็ดไปหมดแล้วเนี่ยใครชอบกินอันไหนก็กินอันนั้นน่ะแหละ
ไม่ได้แม่มันต้องชี้ขาด
ใช่
งั้นเรากุ้งกรุบกับหมึกกรุบมาทำเมนูเดียวกันแล้วให้แม่ชิมว่าเมนูใครอร่อยกว่ากัน
ได้
สรุปเคลียร์กันไม่ลงตัวก็ต้องเอามา vs กัน
นั่นดิทุกคนครับทุกคนว่ากุ้งกรุบกับหมึกกรุบอันไหนอร่อยกว่ากันคอมเมนต์มากันด้วยนะครับ
เดี๋ยวรู้จัก
ก็มาดิ
เหมือนกันเลยนะกินปากอะ
มาเมนูข้าวคลุกผักขมชีต้าใส่หมึกกรุบเจ๊ใส่กุ้งกรุบแล้วมาดูกันว่าของใครจะอร่อยกว่ากัน
ได้เดี๋ยวเจ๊ก็รู้
แม่
เฮ้ย อะไร
รอชิมน้องด้วย
<laughs> น้องอ่ะกินไม่เป็นน้องขอดูเฉยๆแล้วกินไส้กรอกดีกว่า
งั้นแม่ตัดสินคนเดียว มาลุย
มา
อ่ะแม่ของหนูกุ้งกรุบ
ส่วนของหนู หมึกกรุบ
แม่หน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะ
หน้าตาเหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนกันอ่ะเพราะมันเป็นกุ้งกรุบกับหมึกกรุบ
แม่ลองชิมเถอะแล้วก็ตัดสินเขาจะได้เลิกเถียงกันสักที
ได้โอเคเดี๋ยวแม่ชิมให้ อร่อย
เป็นไงแม่ กุ้งกับหมึกอันไหนอร่อยกว่ากัน
บอกมาเร็วแม่
อะไรอร่อยกว่ากันอะเหรอ ถ้าเป็นกุ้งอะมันจะเด้ง แต่ถ้าเป็นหมึกอะมันจะกรุบกรุบแม่ว่าอร่อยทั้งสองอย่างเลย มันแล้วแต่คนชอบอะ
แล้วแม่ชอบของใครมากกว่ากันเนี่ย
แม่ก็ชอบทั้งสองอันอะ
โอ้โห
โอ้
ไม่จบอีก
งั้นถามคนดูดีกว่า ทุกคนครับ ทุกคนชอบใครมากกว่า
ระหว่างกุ้งกรุบ
กับหมึกกรุบชอบใครมากกว่า คอมเมนต์บอกด้วยนะครับทุกคน แต่เขาว่าหมึกกรุบอร่อยกว่า
กุ้งกรุบ
หมึกกรุบ